สวัสดีค่ะ พบกับช่องครูพุด Channel อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งในเนื้อหาที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องรูปสี่เหลี่ยมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เราเดินทางกันมาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 แล้วนะคะ ใกล้จะจบเทอมกันแล้วเนาะเราไปดูกันเลยค่ะว่ารูปสี่เหลี่ยมนั้นมีจุดประสงค์อะไรบ้าง และเราต้องเรียนรู้อะไรบ้าง ในเรื่องแรกนั้นจะเป็นเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยจะมีเด็กๆหลายคนเนี่ยหลงมากเลยนะคะว่าอย่างเช่น สี่เหลี่ยมนี้มีชื่อว่าสี่เหลี่ยมอะไร นักเรียนก็จะตอบว่าสี่เหลี่ยมนี้มีชื่อว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันนั้นไม่ใช่นะคะ ชนิดของสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นชนิดเลยนะคะว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมคางหมูสี่เหลี่ยมอะไรต่างๆนะคะแต่ชื่อของมันนะก็เหมือนชื่อของคนเรานี่แหละมันก็จะมีชื่อตามตัวอักษรนะคะตามจุดที่ทำให้เกิดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นั้น จะเรียนรู้เกี่ยวกับสี่เหลี่ยมอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในเนื้อหาแรกนะคะ ก็จะบอกว่านักเรียนเนี่ยสามารถบอกชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมได้ ถ้าเรียนสามารถ ดูรูปสี่เหลี่ยมแล้วสามารถแยกบอกชนิดได้และบอกสมบัติของมันได้เนี่ยนักเรียนก็จะผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้นี้ไปทันทีนะคะครูพุดบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าการจะแยกชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยเราจะมี 3 ดูด้วยกันนะคะ 1 ดูมุม 2 ดูด้านความยาวของด้านและ 3 ดูว่า สี่เหลี่ยมนั้นมีด้านที่ขนานกันในลักษณะอย่างไรนะคะเพราะเราเรียนเรื่องเส้นขนานมาแล้วก็เราจะเอาเรื่องเส้นขนานนี่แหละมาใช้ประโยชน์ในการเรียนรู้เรื่องรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะมาดูอันแรกเลยชนิดของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ชนิด มีอะไรบ้าง แต่ละชนิดจะเป็นยังไง 3 ดูของเรามุมด้านแล้วก็ขนานเนี่ยจะดูแบบไหนมาดูกันเลยค่ะ ถ้าพิจารณาจากขนาดของมุมความยาวของด้านและการขนานกันของด้านนะคะ มาดูสี่เหลี่ยมชนิดแรก เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะจัตุรัสเขียนด้วยจอจานสะกดด้วยไม้หันอากาศตอเต่าสระอุรอเรือไม้หันอากาศสอเสือนะคะ มีตัวเต่าเพียงแค่ตัวเดียวนะคะ ไม่ได้มี2ตัวนะคะ นี่คือ คำที่แบบพิเศษในภาษาไทยเหมือนกันนะคะ ที่อ่านว่าจัตุรัสนะคะ เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจะมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนี่ดูแรกนะคะ ดูที่2คือด้านทุกด้านยาวเท่ากันหมดเลยทั้ง4ด้านอ้าวและดูที่3ค่ะ ด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่คำว่าด้านตรงข้ามนะคะเด็กๆดูเอาแค่นี้เพราะว่าบนล่างเนี่ยค่ะบนกับล่างขนานกันไหมซ้ายกับขวาขนานกันไหมประมาณนี้นะคะ มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่ลองมาดูหน้าตามันสินี่ไงค่ะมุมทั้ง4มุมเลยตรงมุม A มุม B มุม C มุม D เนี่ยค่ะเป็นมุมฉากทั้ง4มุมเลยนี่ดูมุม2ดูด้านนะคะด้าน AB ด้าน BC ด้าน CD แล้วก็ด้าน DA ยาวเท่ากันหมดเลยโดยมีสัญลักษณ์เห็นไหมคะสัญลักษณ์1ขีดเนี่ยจะขีดอยู่บนด้านแต่ละด้านนะคะถ้า1ขีดกับ1ขีดแสดงว่าความยาวของด้านนั้นเท่ากันนะคะ สี่เหลี่ยมนี้มีชื่อว่านี่ชื่อของมันสี่เหลี่ยม A B C D เราจะเรียกสี่เหลี่ยมแบบวนนะคะวนถ้าแบบนี้ก็คือวนจาก เนี่ย A ไป B B มา C C มา D D มา A เงี้ยค่ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนี่เริ่มเข้าสมบัติของมันแล้วนะคะสมบัติที่1คือมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก2ดูด้านค่ะมีความยาวของด้าน AB เท่ากับความยาวของด้าน BC เท่ากับความยาวของด้าน CD และมีความยาวเท่ากับความยาวของด้าน DA สัญลักษณ์นี้นะคะสัญลักษณ์ที่นักเรียนเห็นเนี่ยคือความยาวของด้านนะคะความยาวของด้าน จากนั้นมี ส่วนของเส้นตรง AB หรือด้าน AB เนี่ย ขนานกับส่วนของเส้นตรง DC หรือส่วนของเส้นตรง CD นะคะนี่สัญลักษณ์ขนานกัน และอีกคู่หนึ่งนะคะคือด้านซ้ายกับด้านขวาก็คือ ด้าน AD ส่วนของเส้นตรง AD ขนานกับส่วนของเส้นตรง BC นะคะนี่เห็นไหมคะมีด้านที่ขนานกัน2คู่คู่แรกคือด้านบนกับด้านล่างคู่ที่2คือด้านซ้ายกับด้านขวาทำไมขนานกันล่ะเพราะว่ามีระยะห่างเท่ากันด้าน AB กับด้าน CD นี่ไงคะนี่เส้นนี้เป็นเส้นระยะห่าง มันยาวเท่ากันก็แสดงว่า2เส้นนี้เท่ามี ขนาดการขนานกันนะคะด้าน AD กับด้าน BC ขนานกันเพราะระยะห่างจากเส้นนี้คือระยะห่าง จากเส้นส่วนของเส้นตรง AD มายังส่วนของเส้นตรง BC มันยาวเท่ากันดังนั้นก็จึงเป็นเส้นที่ขนานกัน2คู่นะคะนี่คือสี่เหลี่ยมแรกนะคะที่กล่าวถึงก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง ต่อไปสี่เหลี่ยมที่2นะคะมาดูกันเลยว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไรนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ชื่อภาษาไทยเนี่ยไม่ใช่ชื่อภาษาไทยชนิดของภาษาไทยเนี่ย ครูพุทธเชื่อว่าเขาก็อยากให้เรามองจากลักษณะของสิ่งของ ที่เราเห็นอยู่ทั่วไปนะคะสังเกตธงชาติธงชาติเป็นลักษณะผืนผ้าที่เห็นชัดเจนมากธงชาตินะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ชัดเจนและเราสังเกตเห็นได้ง่ายที่สุดเพราะเรามักจะเห็นเป็นประจำทุกวันนะคะ มาดูมุมก่อนเลยนะคะดูมุม 1 ดูมุม มุมทุกมุมเป็นมุมฉากอ้าวเหมือนกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะเหมือนกันเลยนะคะมุมดูมุมเป็นมุมฉากทุกมุมเหมือนกัน 2 ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันแต่ด้านที่อยู่ติดกันมันยาวไม่เท่ากันแสดงว่านี่เริ่มต่างจากสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วนะคะตรงความยาวของด้านนี่แหละ 3 ดูการขนานกันก็จะมีด้านตรงข้ามที่มันยาวเท่ากันแหละนอกจากยาวเท่ากันแล้วมันยังขนานกันด้วย2คู่นะคะมาดูรูปร่างหน้าตาของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะถ้าคิดไม่ออกก็คิดถึงผืนผ้าของธงชาตินั่นแหละค่ะชัดเจนมาก ดูสัญลักษณ์นะคะ สี่เหลี่ยมนี้มีชื่อว่าสี่เหลี่ยม FORG ถ้าเราเริ่มที่จุด F ใช่ไหมคะเราก็จะเรียก FORG นะคะเวลาเรียกชื่อของสี่เหลี่ยมจะต้องเรียงนะคะไม่ใช่แบบ FO แล้ว GR แบบนี้ไม่ใช่นะคะสังเกตไหมเส้นมันไม่ได้มานี่นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะเริ่มมาสมบัติแล้วนะคะสมบัติข้อที่1เพราะมุมค่ะดูมุมมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก มุม O มุม R มุม G และมุม F เป็นมุมฉากทุกมุม ต่อไปความยาวของด้าน ด้านตรงข้ามกันเห็นไหมคะด้าน OF กับด้าน RG เท่ากันยาวเท่ากันเพราะมีขีดหนึ่งขีดเหมือนกันนะคะ เราก็บอกได้ว่าความยาวของด้าน OR เท่ากับความยาวของด้าน FG นี่ด้านบนกับด้านล่างนะคะ ความยาวของด้าน OR เท่ากับความยาวของด้าน FG นี่ชี้ให้ดูแล้วนะคะ แต่ ด้าน OF ที่ติดกับด้าน OR เนี่ยมันอยู่ติดกันนะมันยาวเท่ากันไหมคะไม่เท่าเพราะอันนี้1ขีดอันนี้2ขีดดังนั้นจึงมีอีกคู่หนึ่งที่มันยาวเท่ากันคือด้านซ้ายกับด้านขวาก็คือความยาวของด้าน OF เท่ากับความยาวของด้าน RG นั่นเองนะคะนี่มีด้านตรงข้าม ยาวเท่ากัน และสังเกตนะคะด้านบนกับด้านล่างขนานกันไหมขนานกันสิคะเพราะ มีระยะห่างนี่ไงระยะห่างเส้นที่1กับระยะห่างเส้นที่2ยาวเท่ากันก็แสดงว่ามีส่วนของเส้นตรง OR ขนานกับส่วนของเส้นตรง FG และส่วนของเส้นตรง OF ขนานกับส่วนของเส้นตรง RG นั่นเองนะคะนี่คือสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สังเกตค่ะว่าให้สังเกตนะคะ ความเหมือน สมบัติที่เหมือนกันของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันตรงไหน มันจะเหมือนกันตรงเรื่อง 1 ดูมุมค่ะ มุมทุกมุมเป็นมุมฉากเหมือนกันนะคะ แต่ต่างกันตรงไหนต่างกันเกี่ยวกับความยาวของด้าน สี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีความยาวของด้านเท่ากันหมด แต่สี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน ดูที่ 3 ดูการขนานกัน ก็จะมีด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่ เช่นเดียวกันกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะนี่ ต่อไปมาดูรูปสี่เหลี่ยมชนิดที่3นะคะ3ดูเหมือนเดิมนะคะ ดูมุม ดูความยาวของด้าน และดูการขนานกันของด้าน เขาเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี่ ถ้าจำให้ง่ายนะคะ เด็กๆคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยเราต้องไปจับคู่กันกับสี่เหลี่ยมที่ผ่านมาสองนี้คอยดูนะ ว่าจะไปจับคู่กับสี่เหลี่ยมอะไรนะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนบอกไว้ว่า 1 ดูมุม เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉาก ไม่มีมุมไหนในสี่มุมเป็นมุมฉากเลย 2 ดูความยาวของด้านนะคะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เอ๊ะเหมือนสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย เหมือนสี่เหลี่ยมอะไรเนาะที่ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน หลายๆคนเริ่มคิดได้แล้ว เหมือนกันกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ ที่ด้านทุกด้านมันยาวเท่ากัน แต่มาดูนะคะ ลักษณะเฉพาะของมุมที่มันไม่เป็นมุมฉากเขาบอกว่า มุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน มุมที่มันอยู่ตรงข้ามกันนะคะ บนซ้ายกับล่างขวา บนขวากับล่างซ้ายแบบนี้ค่ะเท่ากัน ต่อไปดูการขนานกันด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่ดูความเหมือนนะคะ ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ขนานกัน2คู่ สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ขนานกัน2คู่ และมาถึงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็ขนานกัน2คู่ ฟังคำถามนะคะ สมบัติของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสมบัติใดที่แตกต่างจากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แตกต่างกันที่มุมค่ะ เพราะว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั้น มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากนะคะ นี่คือข้อแตกต่างนะคะมาดูรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเลยนี่ไง นี่ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ก็เปรียบเสมือนเอารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ มาเอียงนะคะ เอียงมุมของมันนะคะ เอียงปั๊บจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนปุ๊บเลยนะคะ สี่เหลี่ยมนี้มีชื่อว่าสี่เหลี่ยม M E K T รอบนี้ครูพุทธเรียกจากวนจากขวาไปซ้ายบ้างนะคะ M E K T สังเกตสัญลักษณ์ค่ะ ด้านทั้ง4ด้านยาวเท่ากันหมดเพราะมี1ขีดเหมือนกันหมดเลย มุมไม่เป็นมุมฉากเพราะไม่มีสัญลักษณ์มุมฉากที่มุมเลยนะคะมุมตรงข้ามยาวเท่ากันนี่มุม M กับมุม K ไม่ใช่ยาวเท่ากันสิมีขนาดเท่ากันนะคะมุม E กับมุม T ก็มีขนาดเท่ากันนะคะ มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉาก มีมุม E เท่ากับมุม T มีมุม M เท่ากับมุม K นะคะมีความยาวของด้าน EM เท่ากับ ความยาวของด้าน K T และเท่ากับด้านไหนอีกความยาวของด้าน E K และเท่ากับความยาวของด้าน M T นะคะนี่คือคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ2ดูแล้วต่อไปดูสุดท้ายก็คือดูการขนานกัน ด้าน EM กับด้าน KT จะขนานกันไหมนะคะ ขนานกันนะคะ ขนานกับ ความยาวด้าน EM นะคะส่วนของเส้นตรง EM ขนานกับส่วนของเส้นตรง KT และส่วนของเส้นตรง EK ขนานกับส่วนของเส้นตรง MT นะคะมันต้องขนานกันนะถ้ามันไม่ขนานกันมันจะไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี่เอามาจากชื่อขนมที่ครูพุดชอบมากๆนะคะจะเป็นขนมสีดำๆรสชาติหวานกลมกล่อมกำลังดีนะคะเอาไปเผาด้วยกากมะพร้าวแล้วก็ พ่อค้าแม่ค้านี่ก็จะตัดนะคะตัดขนมเนี่ยให้เป็นลักษณะแบบนี้แหละค่ะเขาก็เลยตั้งชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเหมือนกับเอารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาเอียงนั่นเองนะคะอ้าวมาถึงชนิดที่3กันแล้วนะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนไปชนิดที่4เลยค่ะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยมีสมบัติคือเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากันอ้าวเหมือนสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเลย ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกัน2คู่อ้าวเหมือนกับอะไรเลยเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะคะอย่างเช่นด้าน LU อยู่ติดกับด้าน UN เห็นไหมคะ ด้าน LU 1ขีดแต่ด้าน UN มีความยาว2ขีดแบบนี้นะคะสัญลักษณ์แสดงว่า2ด้านนี้ยาวไม่เท่ากันนะคะ รูปสี่เหลี่ยม NULH NULH เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเพราะอะไรเพราะมุม L เท่ากับมุม N และมุม U เท่ากับมุม H นั่นเองนะคะ มีความยาวของด้าน LH เท่ากับความยาวของด้าน UN และความยาวของด้าน LU เท่ากับความยาวของด้าน HN นะคะนี่ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนะคะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย ก็เหมือนเอาสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาเอียงนั่นเองนะคะมาจับสี่เหลี่ยมผืนผ้าปั๊บเฉียงมันไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะจัตุรัสเอียงปุ๊บจะกลายเป็นขนมเปียกปูนทันทีนะคะต่อไปดูการขนานกันนะคะก็เหมือนเดิมค่ะด้านบนกับด้านล่างต้องขนานกันก็คือส่วนของเส้นตรง LH มีด้านซ้ายกับขวาเอาก่อนละกันขนานกับส่วนของเส้นตรง UN และส่วนของเส้นตรง LU ขนานกับส่วนของเส้นตรง HN นะคะนี่3ดูแรกมุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากันดูที่2ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกัน2คู่นั่นเองนะคะนี่คือสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะไปดูสี่เหลี่ยมรูปที่5นะคะชนิดที่5นะคะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมู คางหมูนะคะหมูมันมีลักษณะเป็นเหมือนเท้าคางเนี่ยค่ะ คางหมูจะเป็นยังไง มีสมบัติแบบสมบัติเดียวเลยนะคะคือเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านขนานกัน1คู่ ด้าน เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านขนานกัน1คู่สมบัติแบบน้อยที่สุดละ ดูนะคะสี่เหลี่ยมนี้มีชื่อว่าสี่เหลี่ยม PQVS เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเพราะมีด้านที่ขนานกัน1คู่คือด้านไหนใครเห็นสัญลักษณ์บ้าง นี่คือสัญลักษณ์การขนานกันนะคะที่เราเรียนในเรื่องเส้นขนานมาแล้วคือส่วนของเส้นตรง PQ ขนานกับส่วนของเส้นตรง SV นะคะ นี่หรือเส้นตรงของเส้นตรง VS ก็ได้นะคะแล้วแต่จะเรียกนะคะแค่นี้เองนะคะและสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยอาจจะมีหลายๆรูปก็ได้ที่อาจจะแบบ เนี่ยแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมคางหมูเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ชี้ชัดได้ชัดเจนเลยว่าเส้นที่ขนานกันไม่จำเป็นต้องมีความยาวเท่ากันนะคะนี่นะคะ อ้าวต่อไป รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนี่ เด็กๆชอบเล่นว่าวนะคะเข้าหน้าหนาวช่วงนี้ก็อาจจะมีอากาศแบบถ้ามีลมๆหน่อยนะคะก็เล่นว่าวกันได้ว่าวเนี่ย จะขึ้นไม่ขึ้นมันอยู่ที่ความ balance ของซ้ายขวาของแกนหลักของว่าวเลยนะคะตัวแกนหลักก็คือไม้ไผ่ที่เขายึดตรงกลางนะคะถ้าซ้ายขวาไม่เท่ากันเนี่ย ก็แสดงว่ามันจะไม่ขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวดูไม่ยากค่ะคิดถึงว่าวเข้าไว้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมอยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน1คู่เท่านั้นนะคะ1คู่นะคะเปียกปูนขนมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกับสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยจะมีด้านตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน2คู่นะคะต้องแยกให้ถูกนะ และด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน2คู่ทำไมถึงว่าอย่างนั้นมาดูรูปเลย นี่ไง ด้าน x y กับด้าน y z เห็นไหมคะ นี่มันอยู่ติดกันมันเท่ากัน แล้วก็ด้าน x w กับด้าน z w นี่มันอยู่ติดกันมันมีความยาวเท่ากันนะคะนี่คือเหมือนว่าวเลยเนี่ยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะสี่เหลี่ยมนี้ชื่อว่าสี่เหลี่ยม W X Y Z หรือใครจะเริ่มจาก Z ก็ Z W X Y หรือ Z Y W X ก็แล้วแต่จะเรียกละกันนะคะจะเวียนซ้ายหรือเวียนขวาก็ไม่ผิดนะคะเพราะอะไรเพราะมุม x เท่ากับมุม z เห็นไหมคะ มุมตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน1คู่นี่ไงมุม x กับมุม z อยู่ตรงข้ามกันต้องเท่ากันนะคะถ้าไม่เท่ากันว่าวไม่ขึ้นนะคะ และมีขนาดของ ความยาวของด้าน x y เท่ากับความยาวของด้าน y z 1คู่แล้วนะคะ และความยาวของด้าน x w ยาวเท่ากับความยาวของด้าน z w นะคะ นี่คือลักษณะเฉพาะของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เพราะฉะนั้นป.5 เนี่ยค่ะเราจะเรียนกันอยู่เท่านี้คือ3ดูมุมดูความยาวของด้านดูการขนานกันของด้านนะคะสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยไม่ได้บอกลักษณะของการขนานเลยจริงไหมคะบอกกันแค่เรื่องมุมดูมุมก็คือมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน1คู่ด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน2คู่นะคะนี่คือลักษณะของสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะเนื้อหาต่อไปที่เราจะมาดูกันก็คือเรื่องเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนะคะก็ไปเจอกันในคลิปหน้านะคะคลิปนี้นะคะให้นักเรียนไปทบทวนไปแยกชนิดให้ถูกดูคุณสมบัติให้ได้นะคะ3ดูเท่านั้นก็แยกคุณสมบัติดูมุมดูความยาวของด้านและดูการขนานกันของด้านสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กด love นะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ในช่องครูพุด Channel ค่ะเจอกันคลิปหน้าเรื่องเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมบ๊ายบายสวัสดีค่ะ